แต่ เหมือนไม่ได้กินข้าวเลย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยพี่พงษ์
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไรทำไร เอ้ย
หากิน
เร็วลูกเร็วไปเร็ว
พี่พงษ์
ไปไปไป
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง P M น้อง Pim นะคะก็วันนี้เนี่ยน้อง Pim ก็ตื่นแต่เช้านะแล้วก็ฝนเนี่ยทำท่าเหมือนจะตกด้วยนะคะก็ที่นี่เนี่ยอากาศแปรปรวนมากเดี๋ยว ร้อนเดี๋ยวฝนนะคะแล้วก็ น้องนันเนี่ยบอก
สวัสดี ใช่ใช่ผม
น้องนันเนี่ยบอกกับน้อง Pim ว่า น้องน้ำเนี่ยโดนจับตัวไปนะโดนโจรป่าจับตัวไปน้อง Pim ก็ทราบข่าว เมื่อวันก่อนนะเพราะว่าน้อง Pim กลับมาแล้วน้องนันก็เล่าให้ฟังว่าโจรป่านี่จับตัวน้องน้ำไปนะน้องน้องน้ำเนี่ย ที่พี่ๆ เอฟ ซี จำได้ก็คือเป็น หญิงที่ อยู่ชายแดนนะคะ
น้อง
ก็จริงๆวันนี้เนี่ยพี่พี่พรมเนี่ยจะต้องเดินทางกลับนะแต่ว่าน้อง Pim บอกว่าให้ไปช่วยน้อง Pim ตามหาน้องน้ำก่อน
น้องน้ำคือเป็นเพื่อนน้อง Pim เหรอ
เออเป็นน้องที่เคยมาอยู่ในบ้านน้อง Pim พี่พรมเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปตามหาเพราะว่าน้องเนี่ยโดนโจรป่าจับน้องนานกับน้องวัดไปตามหาเมื่อวานเนี่ยไม่เจอนะ
อ๋อ ไป
วันนี้เราก็เลยแบบจะลองไปตามหาดูเพราะ
ไปกันดีกว่า
โจรป่าจับตัวน้องไปสองวันแล้วนะ
ไปเราไปกันเลยน้องพี่เดี๋ยวฟ้าจะตก
ไป พี่พรม ตอนนี้เหมือนฝนจะตกเลย
ถ้าน้อง Pim แปลงไหน
ใช่เราต้องรีบ
เรา รีบไปหาเขานะ
ใช่อ่าน้องนันบอกว่า
มันเหมือนอันตราย
น้องน้ำเนี่ยโดนจับเนี่ยวันที่น้องน้องนันพาน้องน้ำมาเล่นน้ำกับพี่ทาสานนะ
อ๋อ
แล้วก็โดนโจรป่าจับตัวไป คาดว่าน่าจะอยู่ไม่ไกลแถวนี้
ไปกันดีกว่ารีบไป เดี๋ยวเขา ทำไม่ดีไม่ไร หา
ตอนเช้านี่อากาศก็ดีนะแต่ ฝนมันก็ เหมือนจะตก
ทางไหนน้อง Pim ตรงนี้เหรอ
ใช่พี่พรมเข้าไปเลย
น้องน้ำ นี่คือ
มีมีอะไรพี่พรม
นี่คืออะไร ที่ไหนน้อง Pim
พี่พี่พรมอย่าตะโกนเรียกนะเดี๋ยวโจรป่าได้ยิน เราลองเดินหา ตามหากันดูไป
ฝนฝนฝนตกแล้วน้อง
ฝนก็เหมือนจะตกด้วย
Pim รีบๆพากันไปบ้าน ทางไหนอะ ทางนี้
ไม่รู้พี่พรมเดี๋ยวเราต้องคุยเบาๆนะ
ตรง ตรงลงลงใช่ใช่
ใช่ป่า แต่ป่ามันกว้างเราไม่รู้ว่าตรงไหนเราต้องฟังเสียง
อ๋อ ตรงนี้
น่าจะซุ่มไม่ไกลแหละ
ต้องหา ไม้ป้องกันก่อนนะน้อง Pim
ได้พี่พรมระวังตัวด้วยนะ ฝนก็จะตก
จับน้องน้ำมาที่นี่สิ
ใช่แต่เราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแต่ว่าน้องนั้นบอกว่าจะมา แถวนี้ เราไม่แน่ใจนะว่าอยู่ตรงไหนแต่ตอนนี้เราพยายามเดินหาอยู่แล้วก็ต้อง อ่าไม่พูดเสียงดังนะเพราะเดี๋ยวโจรป่ามันจะไหวตัวทัน ฝนก็เหมือนจะตกเลยพี่พงษ์ ไปเลยรีบไปตามหาน้องน้ำ
เราต้องมีไม้ป้องกัน เราแล้วก็น้อง Pim ไป
ได้ พี่พรม อะไรอะ
ข้าได้ยินเสียงนะ
ยินเสียงคนเหรอได้ยินมาจากทางไหน ป่าก็กว้างมากเลยเราจะหาเจอไหมเนี่ยพี่พรม
ใช่ เราจะหาเจอไหมน้อง Pim
ใช่ เดินเบาๆพี่พรม เดี๋ยวโจรป่ามันไหวตัวทัน อะไรพี่พงษ์
เห็นไหม
ไหน
นั่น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 สะพานป่ะ เห็นไหม เห็นเห็นหัวไหมเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่ไหม
พี่บอมใช่ได้ยินเสียงหนึ่งคนเลย ค่อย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 ซุ่มไปดู พี่บอม หวาน เดี๋ยวมันรู้ตัว พี่พง เบาๆ ใช่ไหมพี่พรม ใช่ ใช่พี่พรมเดี๋ยวมันเจอเรานะ พี่พรมดูมันทำอะไรนะ
เราต้องช่วยเขานะน้อง Pim
เดี๋ยวมันเห็นเรานะ มันทำอะไรวะพี่
เขาไม่รู้เขาทำอะไร
เดี๋ยวเขาเจอเรา ตอนนี้เราตอนตัวอยู่
ก่อไฟน้อง Pim เขาเปิดก่อไฟ
โอ้มันหาอะไรไม่รู้ ใจเย็นใจเย็นนะอย่าบุกมา ค่อยๆเดิน แอบแอบแอบ เดี๋ยวมันเจอเราพี่ผม ผมเดี๋ยวเราจะส่งมาใกล้ นี่มันทำอะไร เฮ้ย เฮ้ย พี่พง พี่พง ทำไมจิตใจมันเหี้ย
น้อง Pim เราเราไม่ช่วยเขาอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
ช้ำ พี่พงระวังนะ
เข้าไปเราต้องช่วยเขาไม่ได้
มันทำอะไรน้องน้ำอ่ะพี่พง
เดี๋ยวค่ะเอาไปฟังน้อง Pim
ระวังตัวด้วยนะพี่พงเดี๋ยวมันเจอนะ
เฮ้ย เฮ้ยมาลูกเฮ้ยเชื่อเขาเฮ้ยไอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
น้องน้ำ
เฮ้ยลูกน้อง Pim นี่แค่นั้นเลย Pim คุยอะไร
น้องว่ามีลี
น้อง Pim
อาจจะมันตั้งมีมีก็
คุยอะไร
อะไรตัวอยู่ตรงนี้เหรอ
พี่พรมระวังตัวนะ
เฮ้ยน้อง Pim มันคนหนีแล้ว
พี่พรมพี่พรม
ถอยก่อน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 เขาเหมือนเพลงชื่ออะไรมาไม่รู้นะ
อุ้ย น่าสงสารน้องน้ำมากเลยพี่พรม
Pim มันไปไหนแล้ววะน้อง Pim
อุ้ยระวังตัวนะ
นี่มันรั้วอยู่รอบๆนี่นะ Pim
เดี๋ยวบ้ามันเลยก็
ในบ้านน้ำอยู่
พี่พรมดูแบบน่าสงสารมากน้องอ้อมีลี
ใช่ใช่ต้องพาเขาครับ
อยู่อ้อเลยป่ะ
เขายังไม่ได้กินข้าวเลยพี่พรม
ต้องพาเขา
อาจารย์ที่น้องอ้อมีบา
ต้องพาเขาไปบ้าน
เขาเขาไม่ให้เขาไม่ให้กินข้าวเลยดูสิ
บ้านน้อง Pim นะ สงสารน้อง Pim
ไป
รีบไปรีบไปแล้ว
กินกิน
เรารีบออกจากนี้
เมื่อกี้เรารีบกลับดีกว่า
อันตรายแล้ว
พี่พรมระวังตัวนะ
น้อง Pim ข้างหน้า Pim อะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เข้ามา
พี่พรมพี่พรม
เฮ้ยปล่อยปล่อยเอา เฮ้ย
หากินเลย พี่พรมระวังตัวนะ
พี่คนนี้ไปแล้ว
พี่พรมปลอดภัยแน่นะ
เออขับรถไฟลงดูดูเขาดิ
แล้วพี่พรมเป็นไรไหม
ทำเป็นไร
ดูน้องเขากลัวนะพี่พรมเดี๋ยวเรารีบพาน้องกลับค่อยๆเดิน
ได้ ป้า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 เนี่ย
เดี๋ยวพี่พรมเดินข้างหน้านะ พี่พรมถือไม้ด้วย
จะไปแล้วพี่
เอาแบบมันไม่ดักเรานะ
ไม่ได้ปะดูเขาดิเขาเป็นอะไรเปล่า น้องเขาเป็นอะไรเปล่า
นั่งก่อนมานั่ง
มานั่งคุยกันนี่ลูก
มานั่งนี่ ลงน้ำ
เขาจะไปแล้วพี่
มานั่งนี่ ชิโร่ชู นั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะรีบกลับเราต้อง เรายังกลับไม่ได้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าโจรป่านั้นจะมาจาก
ใช่ใช่ใช่
ทางไหนอีกนะพี่ผมเดี๋ยวเรารอให้เงียบก่อน ตอนนี้เนี่ยน้อง Pim กับพี่พรมเนี่ยเราต้องนั่งตรงนี้พักตรงนี้ก่อนนะเราไม่รู้ว่าโจรป่านะอยู่ตรงไหนเรากลัวว่าเขาจะดักรอเรากลางทางแล้วก็ทำร้ายเรานะ
ใช่
เดี๋ยวถ้าเรารอให้ เหมือนเราไม่ได้ยินเสียงใครแล้วเราค่อยรีบพาน้องน้ำออกไปดูน้องน้ำเนี่ยเหม่อแล้วก็ลอยมาก
ใช่น้อง Pim
เดี๋ยวเราจะไปนั่งกันตรงนี้ก่อนนะ
ใช่เลือก
นั่ง
พิมนั่งดีดิ
ว่ามีลี น่าสงสารมากเลยพี่พงษ์ดูน้องดิมันน่ะป้ามีมีก่อ
เขาเขาเป็นอะไรบ้างพี่
อาจจะมันนแลก่อ
Ada toy.
เขาเขาตีน้องน้ำอ่ะพี่พงษ์
หรอฝนก็ตกเลยพี่
ดาจะมันน่ะดีเหรอ
โอ้
ตัวนั้นมีเหรอดาจะพ่อน่ะมัมเหรอ
เขาพร้อมแพงนะน้อง Pim นะ
Ada
ใช่
ไม่ได้กินอะไร เลย
ada ada ni dan ni ya.
น้องน้ำบอกว่าไม่รู้ว่าจับจับทำไม
อืม
จับน้องน้ำเพื่ออะไรก็ไม่รู้ เหมือนอยากจะได้อะไรก็ไม่รู้ พี่พงษ์มีใครอีกไหมถ้าไม่มีเราจะกลับกันแล้ว
เรื่องฝนก็ตกแล้วด้วย
มีจนบางมีมีเสียงไหม แต่ว่าเราไม่ได้ยินเสียงใครแล้วนะ
ใช่
อุ้ย ฝนก็จะตกด้วยอ่ะ
ที่ฝนตกกันแล้วพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราหลบฝนกันก่อนรอให้ฝนหยุดตกก่อนเดี๋ยวเราค่อยออกไปนะ
ได้ได้ได้
นั่งก่อน ดีชิโนเปียจู เลยจะนั่งตรงนี้ก่อน พี่พรมนั่งลง
แล้วเขาเป็นอะไรบ้างพี่เขา เขาได้เป็นอะไรบ้าง
น้องเขาไม่มีรอยแผลอะไรเลย
มือเขาผอมบางนะ มือเขาไม่ได้กิน
ผม เหมือนไม่ได้กินข้าวเลย
ใช่ เอ้ย
อุ้ย
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยพี่พรม
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไรทำไร เออ
ให้กิน
เร็วลูกเอาบังเร็วไปเร็ว
พี่พรม
ไปไปไป
อุ้ย เริ่มไม่ปลอดภัยแล้วฝนก็ตก พี่พรมพี่พรมพี่พรมกลับมาเถอะ
บาลี
พี่พรมไป
บาลี
ไปเร็วพี่ไปเร็ว
พี่พรมไม่ได้แล้วฝนตกเราก็ต้องกลับแล้วนะ
ไปไปไป
เรื่องมันอันตรายแล้ว
ไปดูพี่ไปน้ำน้ำน้ำลูกเดี๋ยวข้าดูยังไง
พี่พี่พรมดูมัน พี่พรม
เฮ้ยไปลูกพี่ไปเร็ว
เฮ้ยพี่พี่ เดี๋ยวน้อง Pim ขอปิดคลิปก่อนนะคะอุ้ยพี่พรมมันตามมา
ไปเร็ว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 